ครับสวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับทุกคนวันนี้ ก็จะพาทุกคนมาตรวจแปลงองุ่นนะครับเป็นองุ่นสายพันธุ์ไบโคนัวนะครับ อ่าที่ อ่า คลิปที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมถ่าย นะครับถ่ายทำให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับก็คือดอกเขาเริ่มบานเริ่มติดลูกแล้ว นะครับคือ เนี่ยก็เลยวันนี้ก็จะมาไล่ดูว่าองุ่นเขามีการติดลูกนะครับประมาณขนาดไหน นะครับเยอะไหมประมาณนี้ครับก็ เนี่ย องุ่นเขามีหลังจากที่ดอกเขาเริ่มบานแล้วก็โรยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีนะครับลูกองุ่นที่ให้ อ่าติดลูกนะครับให้เราได้ได้เห็นกันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ย เริ่มติดลูกแล้วนะครับ แต่องุ่น ช่วงนี้อะครับมันจะมีปัญหาก็คือว่าที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นนะครับว่า องุ่นเขาตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ นะครับ ที่โดน อ่าฝั่งนี้ครับที่โดนแดดเผาไปครับนี่ฮะ นี่เขาก็จะเหลือแบบติดลูกอยู่แต่ก็คือว่า อ่า ช่อเขาครับก็จะมีการร่วงไป นะฮะมันก็มีติดลูกเป็น เนี่ยติดลูกเป็นบางๆไปแบบนี้ครับแต่ก็คือข้อดีก็คือว่า เราไม่เราก็ อ่า สอยลูกได้น้อย นะฮะสอยลูกออก เวลาเราสอยลูกอะครับ ก็จะพวงมันก็จะสั้นลง ประมาณนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้เขาโดนแดดเผาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ดอกอ่า ช่อดอกองุ่นเสียหายเนี่ย เนี่ย พวงนี้ <laughs> เหลือแค่นี้ นะครับ เพราะว่าแดดตอนนี้ร้อนมากนะครับแดดร้อนจริงๆเนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ข้างในเนี่ยคือจับเนี่ยติดลูกทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ช่อเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการซอยลูกออกแล้ว เริ่มแน่นแน่นบางช่อนี่แน่นเลยครับนี่ เห็นไหมครับ ติดลูกหมดแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ยังมีการซอยลูกออกเพราะว่าไม่งั้นก็คือลูกเขาจะแน่นเห็นไหม ลูกที่เขาโตก่อนหน้านี้เห็นไหมก็ก็จะโตแบบ นี้เลยครับนี่ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยครับ อันนี้พวงเล็กๆเองนะครับแต่คือผมก็เก็บไว้ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับช่วงเดือนอากาศเดือนเมษาเนี่ยร้อนจริงๆครับ สี่สิบองศาน่าจะมีครับแต่ละวันครับ ทำให้มันมีผลกระทบกับองุ่นที่เรา ช่วงที่เราจะ เอาผลผลิตพอดีเลย นะ บางทีผมก็ต้องใช้น้ำสเปรย์แบบฉีดพ่น ผ่านต้นประมาณนี้ครับ เพื่อให้เขามีความชื้นมีความแบบ อากาศมันเย็นขึ้นนะครับ ให้ช่วยลดอุณหภูมิลงประมาณนี้ครับ นี่ครับ ภาพรวมก็ถือว่าองุ่นติดลูกดีอยู่นะครับ แต่ก็คือมันจะมีฝั่งที่เสียหายก็คือฝั่งที่โดนแดดเยอะๆครับ โดนแดดเผาเยอะๆ เนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะได้ซอยลูกพรุ่งนี้ออกหมดแล้วนะครับ เพราะว่า องุ่นเขาเริ่มเบียดกันแล้ว แล้วก็ซอยลูกออกแล้ว ผมก็จะให้เป็น อ่าพวก ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้ก็จะให้เป็นปุ๋ย แปดยี่สี่ยี่สี่ก่อนนะครับ เราจะให้เป็นปุ๋ยแปดยี่สี่สี่ก่อน นะครับ ให้ลูกเขาโตนิดนึงก็จะไปให้เป็นสิบสามสิบสามยี่สิบแทน เนี่ย ผมใช้วิธีการสเปรย์ฉีด ผ่านต้นเลยครับ ฉีดน้ำผ่านต้นเลย ติดลูกค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็พอให้เราได้ ได้ชิมได้ ได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับองุ่นนะครับไบโคนัวนะครับ ที่โรงขององุ่นไบโคนัวให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับ ตอนนี้เพื่อนยังยังน้อยอยู่นะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่องของเราด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ